กองเป็นภูเขาเหล่ากาวโลดเฮ้อ จะได้สิบาทเบิด ไปอบบัดนี้พี่น้อง อันนี้อบไว้แล้ว อันนี้อบแล้วมื้อนั้นได้มากะตาหนึ่งมื้อนั้นนี่พี่น้อง เหลือเจ้าของเฮ็ดกินแน่กับ ตากแล้วอบแล้วได้ซ้ำนี่ล่ะอันนี้ทั้งเห็ดดำที่นี่ ทั้งเห็ด อันเนี้ย ไออบใส่กันตากใส่กันน่ะพี่น้องนี่ บ่ อันนี้อบแล้วมื้อเช้านี่ อันนี้ก็เป็นบักแอปเปิ้ลนี่ เอามาตั้งไว้รอฮีเตอร์ นี่เอามาตั้งไว้รอฮีเตอร์เนี่ยมันอุ่นมันร้อน มันจังแห้งดีกรอบดีพี่น้อง นี่กระถุงบักใหญ่เบิ่งดูกระสอบบักใหญ่หนึ่ง แห้งดีดีกรอบดีเนี่ย ยามเฮาสิกินเฮาก็เอาไปแช่ไหมไปแช่ไปล้างไปหยังเอา กรอบดีครับพี่น้องได้บ่แม่นน้อยๆมึงเปียงสิเอาไปจังใดสิเอาเมื่อจังใด บักแอปเปิ้ลก็สิเฮ็ด คุณน่ะอันนี้ก็สิโอ้ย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  กองเป็นภูเขาเราก่อพี่น้องเอ้ยเอาซ้ำนั่นละโอ้ยสักก่อน พี่น้องเอ้ย มาทำไมมาซอยยายบนตัดขาเห็ดทำไม กองเป็นภูเขาเรากาอยู่นี่ พี่น้องเห็นบ่เนี่ยกองเป็นภูเขาเรากาอยู่นี่เห็นบ่ จะได้สิตัดเบิดเนี่ยมาทำไมมาทำไม มาซอยยายบนตัดเห็ดทำไมบ้านี้ <laughs> โอ้ปวดโพอาบน้ำอาบไหนออกมาแล้วพี่น้อง อาบน้ำอาบไหนออกมาเรียบร้อยแล้ว อาบน้ำสระพุงซอผมเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย พี่น้องเอ้ย สิตัดจังไดบัดนี้ นั่งเบาะเด้มันเย็น พื้นมันเย็น โอ้ตัดใจยังไงเนาะบัดนี้เนาะ เบิ้งสากได้เห็ดเผิง ได้เห็ดเผิงดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ขาบักย่างไงเลย มันบ่ได้ย่างหาเลยล่ะไปป่าเดียว ไปป่าเดียวนี่ไปเก็บเอาแตะเห็ดอันนี้ หลายคักหลายแน่หลายโพดหลายโพดโม่แตง อันนี้ก็สิ ดอกเหลืองๆนี่ก็สิ ปาดใส่กันไว้เบิดนี่ล่ะพี่น้องสิอบเอาได้บัดนี้มันบ่มีแดด มันบ่เป็นตะแห้ง เป็นภูเขาเล่ากาเอาโลดพี่น้องเอ้ย มาทำไมมาตัดซอยกันทำไมบ่มีขี้ดินดอกพี่น้อง มีแต่หญ้า แต่หญ้ามอด เนี่ยหญ้ามอดจังสิ <laughs> เย็บบนลาวเอาเนาะ มันก็ติดมานำตัว จางหัวมันเถาะ ยามเฮาสิกินเฮาก็ แช่น้ำล้างอีกคือเก่าหั่นล่ะ สิรอพ่อใหญ่พาไป รอพ่อใหญ่พาไปอยู่ยามเราไปส่งนักเรียน เรียบร้อยแล้วไปเที่ยละชั่วโมงก็พอแล้วไปเล่าเอาเล่าเอาแล้วก็มา มันบ่ทันได้ว่ายง่ายดอกพี่น้องมันถึงแบบว่า กำลังเกิดก็มีแหมกำลังเกิดมาใหม่กำลังเป็นปากปิงสูบรูปสิบลีบอยู่กะหลาย เฒ่าแล้วกะหลาย โอ้มันเฒ่ามันบานเฮ็ดตูบสูบแล้วเฮาก็บ่เอาล่ะ เฮาก็หาเอาดอกใดมันงามๆเลือกเอา มันหลายอีหลีเด้พี่น้องบ่แม่นว่าส่ำไหนส่ำหนึ่งเด้ หาเอาดอกงามๆ เฝ้า ลกเอาลกเอาโลดลกเอาแล้วก็เอามาบ้านมาตัดอยู่บ้านพี่ หันมาฟ้าว บ่ฟ้าวจังใดล่ะพ่อใหญ่เรา ไปนี่แล้ว จำกัดเวลาให้คือหยังนี่ จำกัดเวลาให้ยายบนแม่พ่อใหญ่แม่ อยู่โดนเด้อ ชั่วโมงเดียว2 ชั่วโมงก็พอจังซี่นะ นี่เฮาน่ะ เห็นเป้าหมายแล้วว่าเฮาต้องไปเอาบ่หนีบ่หนีเฮาก็ลูๆไปเลยไปจอดรถไว้แล้วเฮาไปเลย เข้าไปเลย เลือกหาเอาดอกได้งามๆ แต่ว่าปลาที่ยายบนไปมื้อนั้นน่ะ ที่เก็บมาเต็มตาหล่นตามื้อนั้นน่ะ มันบ่ได้แล้วพี่น้อง มันบ่ได้แล้วมันเฒ่า มันเฒ่าบัดนี้ข้างๆกันกำลังเกิดใหม่บัดนี้ เป็นปากปิงสร้างหลางอยู่ แต่ว่ายายบนว่ามันบ่ทันใหญ่ก็เลยบ่เอา เก็บมาเฮามาอบเฮามาตากมันก็น้อยลงเหี่ยวลงแห้ง พี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่ มันตัดง่ายอยู่ดอกมันบ่ได้ทำความสะอาดยากคือจั่งเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองเฮาเก็บมาเฮาต้องมาปัดท้องปัด อันนี้มันเด้อันนี้บ่ต้องปัดยากหรอก เกิดปลาหมอดมันบ่มีดินมีดอนอีหยังดอก ดอกพี่น้องเพ้อเวอร์พี่วี่อื้อโพดโพ กระตาบ่แม่นน้อยๆเนาะ แล้วบัดนี้ก็ใส่ถุงยางใส่ถุงพลาสติกอีกเด้ เอาถุงอันไปไว้ถ้าใส่หาเที่ยวฝนตกห้ามเอาไปไว้ใส่โทรศัพท์ว่าซั่นขาตั้งกล้องก็บ่เอาไป บ่ได้ฝนบ่ตกก็ เต็มตาแล้วก็ห้วยงัด ถุงออกมาใส่ งัดถุงออกมาใส่อีกเต็มถุง อยู่กับตาตุเลตุเลียงออกมาบัดนี้พ่อใหญ่ก็จอดรถถ่ายอยู่ไปบัดนี้เมื่อแล้ววะ อุ้ยให้ฉันหาเห็ดเผิง ข้าอยู่บ้านในเปียงสันบ่บ่บ่มื้อรุ่นจังมาไหมเพิ่นว่า ค่ำแล้ว4 โมงแล้วเพิ่นว่า ที่แรกก็ว่าสิบ่ไป ที่แรกว่าสิบ่ไปคือได้คือดีจังไดบุ เจ๊บนนี่ล่ะคือได้คือดีจังไดบุเลยชวนเราไปซั่นเด้พี่น้อง แยกเห็ดเหลืองมาทางนี้ก่อน เพราะเห็ดเหลืองมันหนาย่ำอบมันสินานแห้งก็กัน อดบ่ได้พี่น้อง อดบ่ได้คือเก่าน่ะล่ะคนมักเนาะคนมักเห็ดเนาะ ปานนี้ถามว่ากินบ่ บ่กินปานใดเด้กินก็บ่กินปานใดเด้พี่น้องนี่บนบ่ได้มักกินเพราะปานใดเด้ แต่หั้งมักเห็ด หลายโอ้ยบ่เคยเห็น เคยเห็นอยู่เมืองไทยเฮาบ่มีเนาะพี่น้อง มีมันก็บ่แม่นเห็ดแนวนี้มันเห็ดคนละอย่าง เห็ดคนละอย่างกันกับอยู่นี่ แต่ว่าเห็ดแต่บ้านเฮาก็เห็ดกอเห็ดไข่เห็ดนาแหล่เห็ด อันนั้นก็บ่อึดแต่ว่าเฮาก็บ่กล้ากินบัดนี้ย่านดินมันบ่คือกันย่าน แต่ว่าบางคนเพิ่นก็กิน เมียฝรั่ง บ้านเฮามาอยู่นี่เขาเจ้า เคยกินเขาเจ้าก็กินเด้ เห็ดกอเห็ดน้ำหมากเห็ด กอแดงนั่น เห็ดตะไคร้มื้อนั่นมีแต่ดอกงามๆอยู่นี่หลายคักอีหลี ดงเป็นดงเลยล่ะบอนมันเกิด มันสิเกิดแรกๆเลยเห็ดพวกเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้เห็ดกอแดงนี่ เกิดพร้อมกันกับไอ้ เห็ดเหลียงคาตะแลนนี่เกิดพร้อมกันหลายๆป่าที่ยายบนไปหาเห็ด เหลียงคาตะแลนนี่ แต่ว่าหันบ่เอา บ่กล้ากิน โอ้ยตอนมาปีมาใหม่ๆแรกๆยายบนแฮงบ่ได้ศึกษาเรื่องเห็ดเนาะ บ่รู้ว่าเห็ดอันใดกินได้กินบ่ได้ โอ้ยยายไปเก็บเห็ดต้องระวังนะยายใส่ถุงมือหน้าโน่นนี่นั่นเพิ่นก็เตือนมากันย่านเด้บัดนี้ ระวังเห็ดพิษนะจังซั่นจังซี่เนาะ เก็บเห็ดต้องใส่ถุงมือนะ ระวังไปจับเห็ดมีพิษแล้วมาจับเห็ดที่กินได้มันจะอันตรายแบบโอ้ยย่านไปอีกได้บาดนี้ มากินก็คิดได้บาดนี้ ปีแรกก็บ่ปานใดดอกเห็ดไปเก็บอยู่บ้านยายเจิมพุ่นละเห็ดเผิงหวานไปได้เก็บ เห็ดเผิงขายอยู่บ้านใหญ่ไปเก็บอยู่บ้านยายเจิม ปีสองมานี่เห็ดเผิงหวานขายอยู่บ้านนี่อยู่นี่หลายบาดนี้พี่น้อง หลายบัดนี้เอามาใส่มาหนึ่งใส่ตู้เย็นไว้ จนหอดขวบเก่ายายบนมาก็ยังเหลืออยู่ แต่ว่าเฮามากินมันก็บ่แซ่บปานใดเด้มันโดนเนาะ โดนหลายมันก็บ่แซ่บเด้พี่น้อง ฝนมันตกมันเปียก แต่ฝนบ่ตกก็สิโพดโพนี่เจ็บง่ายๆจ้ะเหรอ ปิดกวางเป็นภูเขาเลย ฝรั่งก็กินได้ล่ะนี่ฝรั่งกินดีคือกันนี่ นั่นนี่ฝรั่งก็หูจะหากินเป็นพี่น้อง ก็จะเอาไปให้ลูกสาวพ่อใหญ่เนาะมือไปเก็บมามื้อนั้นกระต้านึง ที่บ้านเขาก็มี ปลาเราบ้านเขาแห่งเกิดคัก บ้านยนน่ะ บลูเบอร์รี่ เห็ดมีเบิดอุดมสมบูรณ์ เขาก็ย่านแต่เขาบ่ได้กิน ไปฝากลูกบ่ว่า ไปถามเขาเขาก็ว่ามีอยู่ คักเนาะพี่น้อง ถ้ามันอยู่ไอ้ ใต้มอดนั่น ปลามอดขามันสิยาวสางหลังขานั่นพี่น้อง ขามันยาว เดี๋ยวอบเอาดิ อบเอามันบ่แห้งมันไม่เด็ดฝนตกดี อบก็แห้งไว้อยู่ดอก ไปยังไงยังสิเบิด พุ่นน่ะ ทงอันง่ายพุ่นน่ะ เฮ็ดอันคาตะเล่นเหลียงยายบุญอันนั้นไว้อะพี่น้อง ว้าย เอ้ย เตรียมใบหลายแล้วของน่ะ